ผมทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมเมีย
ทำไมอ่ะ
นับวันจะยิ่งวางอำนาจอวดชาวบ้านว่าผัวรักผัวหลงอย่างนู้นอย่างนี้แต่ไม่คิดจะเอาใจผัวให้สมกับที่ผัวเอาใจ
ผัวค่ะ
วันนี้ผัวจะแก้แค้นเมีย
ทำไมอ่ะ
ด้วยการชวนเมียเล่นเจ้าสิ่งนี้ <coughs> PIE FACE
จะดีเหรอคุณ
และเราจะใช้แป้งฝุ่น
<laughs> เฮ้ยมันก็เละดิ
ใช่เพราะว่าเมียฉันเนี่ย
พอแล้วอย่าเยอะ
เพราะว่าเมียเนี่ยเป็นคนที่รักสวยรักงามเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้หน้าของเมียเละ
อ๋อ ไม่อันนี้คือการเติมแป้งแต่เติมแป้งมันไม่ธรรมดา
เติมแป้งงั้นเหรอ เอาเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราบอกก่อนก่อนนิดนึงว่าในการเล่นครั้งนี้เนี่ยแพมเล่นเนี่ยเพราะแพมรักคุณนะแพมถึงยอมเล่นอะไรที่มันเละเทะขนาดนี้
จ้ะ
เออฉันทำเพื่อคุณคุณเล่นก่อน แล้วฉันนั่งดูคุณเล่น
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เออดีปะ
อ่ะเริ่มก่อนก็ได้ สองครั้ง
สองครั้งก็คือหมุนไปข้างหน้าปะ
ใช่หลบไป
นี่แหละนะคะเราก็จะมาดูกันว่า PIE FACE จะทำให้คุณวิทย์เลอะได้ไหม หลับทำไมแน่จริงลืมตาดิ
หนึ่งครั้ง สองครั้งแล้ว <laughs> ตาเธอหมุนโชว์
เดี๋ยว คุณตั้งใจทำอะไรเนี่ยหลายคนก็คงงงว่าเราเล่นอะไรกันใช่ไหมอันนี้เนี่ยมันก็เป็นของเล่น
ไม่ต้องอธิบายแล้วหมุนเลยอย่าถ่วงเวลา
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
สี่
โอ้ใส่
หมุนเลยหมุนเลยเห็นหน้าเมียเละคราวนี้แหละท่านผู้ชมครับเตรียมดูนะครับหน้ามาดามแพมตอนเละๆนี่เป็นอย่างไรครับผม
ไม่เละหรอกนี่คือการเติมแป้ง
อ่ะ
หนึ่งเดี๋ยวหน้าหมุน
ยังไม่ได้หมุนเลย
เอาใหม่นะ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง <laughs> ไหนเอามาดูดิ
อ้า
<laughs> เนี่ยแหละการล้างแค้นของผัวก็เสร็จสิ้นเลยนะครับตอนนี้ผัวฟินและนอนหลับได้สบายใจเฉิบแล้วอะไร
เดี๋ยว ไม่เอาอะต่ออีก
ต่ออะไรเธอแพ้แล้ว
แพ้แล้วเกี่ยวอะไรกัน
<laughs>
แต่งหน้ายี่สิบนาทีดูหน้าโอ๊ย
ตอนนี้นะครับ mission ของผัวสำเร็จแล้วผัวอารมณ์ดีและผัวให้อภัยเมียทุกอย่างที่เมียเคยทำมาแล้ว
นี่ของเล่นนี่รักฉันเลยเหรอ
รักมากก็เลยชวนเล่นนี่ไง
คุณ คุณขาช่วยบอกหน่อยว่าเกมนี้เนี่ยมันได้อะไรขึ้นมาเนี่ยถาม
ได้ความสะใจครับ
อือนี่นะถ้าแพมเอามาเล่นกับผู้ชายนี่คือสนุกใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่คือความสัมพันธ์สิบสองปีของเราอยู่ได้เพราะสิ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมันสนุกตรงนี้แหละครับ
แพมว่าเล่นกันอีกสักด่านไหมอะ
โอเคเลยครับ
ถึงยังไงก็เลอะแล้วเนาะเล่นกันง่ายๆ เล่นกันง่ายๆตรงนี้เดี๋ยวนะทำไมทุกคนที่บ้านเนี่ยตบมือแล้วก็บอกว่าพี่แพมคะ
ไม่ใช่ไลฟ์สดจะมาตบมงตบมืออะไรกันอ่ะ
ไม่ฉันรู้เลยทุกคนเชียร์บอกพี่แพมต้องโดน
ใครก่อน ใครก่อน
คุณวิทย์ให้แพมก่อน
อ้าว
อ้าว เพราะเมื่อกี้แพมโดนแล้วโดนอีกครั้งก็ไม่เสีย
โอเคแต่สะใจมากตอนนี้ไม่มีอะไรติดค้างแล้วตอนนี้คืนนี้นอนหลับฝันดีแน่นอน
นี่รักเมียใช่ปะ
รักจะรีบหมุนได้แล้วจะทวงเวลา
ตัว X คือไม่ต้องโดนมองข้ามไปอ่ะคุณวิสี่สี่
เอามา
สี่สามถ้าคุณรักฉันคุณต้องโดนเป็นเพื่อนฉัน
สาม ไม่มีทาง
เก๋ๆพูดเลยว่าณจุดจุดนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยช่วยสร้างความสัมพันธ์มาก
หนึ่ง สอง สาม
เอ้ย
ลุ้นชิบเป่งเลย
ขี้โกงไม่ได้หมุนแล้วเนี่ย
หมุนอะไรก็หมุนให้ดูอยู่เอาตาเธอ
อะไรวะ เกมบ้าอะไรเนี่ยเอานะช่วยเป็นพยานนะคะทุกคนหนึ่งสองสาม
อืม อ่า สาม อ่ะแหมถ้าเป็นไม่ได้นี่จะจะหยิบกล้องมาซูมหน้าเมียชัดๆเลยเนี่ย
มันระบบ <laughs> ระบบ automatic เหรอมันช่วยทำให้เธอรักฉันมากขึ้นเหรอ
อ๋อ ใช่
แน่ใจเหรอ
สามเร็วบิด
หนึ่ง
หนึ่ง <laughs> เมียจ๋าขอบใจนะตอนนี้ฉันอารมณ์ดีมากแล้วเธอไม่ต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขฉันแล้วฉัน happy แล้วมีความสุขแล้ว
อะไรเนี่ย
<laughs> ดูขนตาดิตอนนี้เหมือนหิมะลงกันสาดบ้านเลย
เดี๋ยวอันนี้แต่งหน้าสไตล์เกอิชาใช่ไหม
หน้ากากเกอิชาโอเค วันนี้สบายใจและ happy มีความสุขและได้รังแกเมียบ้าง
เฮ้ยสรุปเลยว่า สวยจริงแน่จริงหอมแก้มสิ รักฉันมากเลยใช่ไหม
รักมากเลยจ้ะถ้าไม่รักไม่ทำอย่างนี้เลยแต่ไม่เป็นไรหน้าขาวอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อ whitening ล้างหน้าเลย
งั้นเก็บไว้อย่างนี้สามวันใช่ปะ
ดีมากจ้ะโอ้โหสวยมากขาวอมชมพู
โอ้โห นี่คือเทคนิคที่ทำให้ผัวรักนะคะไม่ต้องแอบสวยอะไรมาก
ใช่ครับผมวันนี้ขอบใจมากเลยนะจ๊ะที่มาเล่นของเล่นนี้กับฉันฉัน happy มีความสุขเลยไอ้ที่ว่าเคยโดนกดขี่ข่มเหงมาต่างๆนานานี่หายไปในอากาศเรียบร้อย
เดี๋ยวอี เดี๋ยวนะช่อง MadamPam มันพูดถึงเรื่องความสวยความงามและสาระความรู้อ้อนผัวไม่ใช่เหรอ
วิธีการทำให้หน้าขาวภายในหนึ่งนาทีนี่ไง
<laughs>
จริงไหมคุณไม่ต้องไปเสียเวลาเรียนรู้เทคนิคอะไรเลยอ่ะวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยขอ bye bye ไปก่อนนะครับผมอารมณ์ดีมีความสุขแล้ว
นี่คือเขาบอกว่าจะเลิก subscribe เพราะคลิปนี้แหละ
<laughs> บ๊ายบาย
แอะเวลาหน้าแล้วค่ะไปแล้ว